ลูกค้าที่จะเข้ามาหาพี่เนี่ย พี่ไม่ใช่หมอดู นะคะพี่เป็นผู้อ่านลายแทงชีวิตบนฝ่ามือหรือเป็นนักวางแผนให้คุณ โดยเฉพาะนักธุรกิจ นักธุรกิจสำคัญที่สุดคือจุดอายุ การตัดสินใจคุณจะลงทุนขยายธุรกิจอะไรพวกนี้ เป็นจุดที่สำคัญบางทีขยายไปแล้ว ธุรกิจไปไม่รอดก็จบ ฉะนั้นถ้าการรู้ตัวล่วงหน้าจะทำให้ชีวิต เราสามารถที่จะเดินทาง ไปได้โดยปลอดภัยในจังหวะชีวิตที่เหมาะสมค่ะ ห้าลักษณะนะคะที่เกิดขึ้นบนฝ่ามือเอาหลักใหญ่ๆนะ นะคะเอาหลักใหญ่ๆเลย สำหรับคนที่ที่คุยกันนักหนาว่า เส้นเสาหรือเส้นวาสนาที่ผ่ากลางมือทั้งสองมือเนี่ย นะคะผ่าตั้งแต่โคนมือจนถึงสุดมือ นะแล้วยิ่งเป็นเส้นใหญ่ คนคนนั้นจะสบาย ผิดค่ะ นะคะ ถ้าเส้นวาสนาตั้งตรงเปรียบเหมือนคนคุณน่ะขึ้นเขาทางชัน คุณจะต้องเหนื่อยต้องลำบาก นะคะ แต่ถ้าเป็นเส้นเล็กคุณก็จะเหนื่อยใจ เส้นใหญ่จะเหนื่อยกายเส้นเล็กจะเหนื่อยใจ ฉะนั้นถ้าเป็นเส้นวาสนาตั้งตรงโดยไม่มีเส้นอาทิตย์ที่เกิดที่นิ้วนางที่สวยงามหมายถึงเกิดวิกตอรี่ตลอด ชีวิตเกิดมาเพื่อใช้แรงงานถ้าประกอบกับร่องผิวหนังที่หยาบด้วยนะอันนี้ข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่สอง นะคะ ที่บอกว่า คนเราเนี่ยนะคะ รูปลายมือต่อและเป็นเรือหงส์อย่างเงี้ย นะคะจะดีการดูลายมือจะดูจุดเดียวไม่ได้ นะคะมันจะต้องดูร่องผิวหนังดูความละเอียดดูความนิ่มความแข็งของฝ่ามือเยอะแยะมากมาย ฉะนั้นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ จะต้องมีหนึ่งมือจะต้อง แข็งหรือเป็นสปริงคือจิตสู้อยู่แล้วคือไม่ท้อถอยนั่นแหละถึงจะประสบความสำเร็จแล้วก็ ใจไปก่อนแล้วความสู้ไปก่อนแล้วก็มามองกันด้วย เครื่องหมายบนฝ่ามือ เครื่องหมายบนฝ่ามือคือเครื่องหมาย victory เหลือตัว V ตัว V จะเกิด จะทำงานเมื่อจุดอายุไปถึงไม่ใช่ว่าตัว V กดเกิดอยู่ที่โคนฝ่ามือแล้วคุณอายุห้าสิบก็หมายถึงว่าคุณอยู่ที่กรุงเทพนะคะแต่โต๊ะจีนเขาตั้งเชียงใหม่คุณจะอิ่มไหมล่ะ มันต้องดูจุดอายุเป็นจุดสำคัญนะคะ หลายท่านเนี่ยนะคะคงจะคิดว่าใครก็แล้วแต่ที่มีกากบาทบนฝ่ามือตรงบริเวณเนี่ยนะคะกลางมือระหว่างเส้นใจกับเส้นสมองแล้วจะรวย นะคะถ้ากากบาทอันนั้นไปเกิดในมือคนที่ ร่องผิวหนังหยาบ มือนิ่มเหลวร่องผิวหนังหยาบก็คือคนใช้เงินไม่ระมัดระวัง ขี้เกียจ นะคะ แล้วก็ไม่ลุยไม่สู้ มันจะรวยไหมล่ะ นะคะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องมีที่มาที่ไปลายมืออย่ามองที่จุดเดียว นะคะต้องมองหลายจุดนะคะฉะนั้นถ้าศึกษามาแล้วเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จก็คือคนที่สู้คือมือแข็งหรือเป็นสปริงคือหนึ่งจิตสู้แล้ว นะคะใจสู้อยู่แล้วสองเป็นคนรอบรู้ต้องมีความรู้รอบตัวจะทำธุรกิจอะไรต้องอ่านธุรกิจนั้นให้ออก และก็ ไม่ใช่ว่าดวงเหมาะกับอาชีพนู้นอาชีพนี้ไม่ใช่ที่พี่บอกว่าบอกอาชีพได้มันจะบอกว่า แนวคนนี้แนว connection แนวตั้งโรงงานแนวอะไรอย่างนี้จะบอกไปในลักษณะนั้นแต่ถ้าคุณจะตั้งโรงงานบริวารไม่ดีสินค้าไม่ดังคุณก็จบแล้ว เส้นใจ จำไว้นะคะสำคัญที่สุดเส้นใจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักธุรกิจหรือคนทำงานพี่จะเรียกว่าเมื่อจุดอายุมาถึงระวังความหายนะมาเยือน เพราะอะไร คำนิยามของพี่ก็คือ ตัดฝางบนฝ่ามือเมื่อจุดอายุไปถึงไม่ถือว่าดี นะคะ ตัดเสีย ตั้งดีวีเยี่ยม ฉะนั้นเส้นใจเวลาตัดตัดอะไร ตัดเนินพฤหัสเนินพฤหัสคือชื่อเสียงในวงสังคม ตัดเสา ตัดเงินตัดงาน ตัดอาทิตย์ตัดอำนาจบารมีทำให้เกิดคดีความตัดฐานะในเมื่อมันตัดทีเดียวเนี่ยหมดทั้งเนินเลย ตรงนี้แหละให้ระวังและนักธุรกิจที่มาดูส่วนมากจะมาเจอตรงจุดนี้ เอากันแทบไม่รอดนะไม่ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่รู้ตัวล่วงหน้า ฉะนั้นเส้นใจ ระวังให้ดีเส้นนี้เป็นเส้นสำคัญที่สุดจะอยู่ที่ช่วงอายุแล้วแต่ฝ่ามือสั้นหรือยาวจะอยู่ในช่วงอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เวลาหล่นลงไปแล้วหล่นไม่ต่ำกว่า ห้าหก ปี ฉะนั้นทุกคนเกิดมาในโลกนี้เนี่ยนะคะ ทุกคนมนุษย์ทุกผู้ทุกนามกำออกมาแล้วค่ะ กำแผนที่ แต่รอคนที่จะอ่านเท่านั้นเอง พี่คือผู้แปลภาษาลายมือหรืออ่านรหัสชีวิตบนฝ่ามือให้คุณรู้ตัวล่วงหน้าคำว่าเมื่อไหร่ นั่นคือระบบเมตริกจะเข้าไปจับค่ะ